สูตรประจำตัวเองครับคุณผู้ชมนี่ช่วงที่สองนี้ปกติแล้วเป็นสูตรประจำตระกูลใช่ไหมครับแต่ทุกเดือนจะมาเจอกับผมนะครับช่วงสิ้นเดือนหรือต้นเดือนเนี่ยเราจะมีสูตรประจำตัวเองนั่นก็คือสูตรของทางรายการ สูตรของผมที่ไปเจอมาแล้วก็อร่อยทำง่าย วันนี้นะครับมีคนถามบอกว่าพี่ตี๋อ้วนเห็นในเพจอะซอสตี๋อ้วนอะเขาเอาซอสพี่ไปทำราดหน้าทำได้จริงเหรอจริงเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูครับก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ช่วงสูตรประจำตัวเอง เอาละครับวันนี้เตรียมมาเลยนี่กระทะเหล็ก เรามาดูก่อนราดหน้ามีอะไรบ้างแน่นอนครับต้องมีเส้นนะครับเส้นใหญ่นะครับมีผักคะน้าครับแล้วก็ในหมูครับแล้วก็มีวัตถุดิบในการหมักหมูนะครับก็มีทั้งน้ำมันหอยน้ำมันงาน้ำตาลทรายแป้งข้าวโพดน้ำมันพืชนะฮะแล้วก็มีพริกไทยนะครับเต้าเจี้ยวครับคุณผู้ชมเอาไปปั่นกับกระเทียมสดแล้วผมก็มีน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยและที่ขาดไม่ได้ครับซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวครับเดี๋ยวเรามาดูการหมักหมูก่อน หมักหมูราดหน้านะคุณผู้ชมตรงนี้ผมเตรียมมาไว้หมักให้ดูก่อน วิธีการไม่ยากครับนี่หนึ่งหมูประมาณครึ่งกิโลเราใส่น้ำตาลทรายไปเลยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยประมาณสักสามช้อนชานะฮะหนึ่ง สอง สามประมาณนี้สามช้อนชาปั๊บพอแล้วนะฮะแป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะนะฮะผมใส่ไปเลยนะ แล้วก็มี น้ำมันพืชนะฮะคุณผู้ชมน้ำมันพืชใส่ไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะนะครับ ตามด้วยน้ำมันงานะครับน้ำมันงาประมาณหนึ่งช้อนชาอ่านี่ใส่เลยคุณผู้ชมแล้วก็พริกไทยนะครับตามชอบ ประมาณนี้นะฮะเพราะว่าหมูจะได้มีกลิ่นหอมอร่อย นี่แล้วก็หมักเลยครับคุณผู้ชม ผมแนะนำว่าหมูที่นำจะมาหมักเนี่ยนะ เราควรจะแช่เย็นไว้ให้มันเย็นๆครับคุณผู้ชมหมูเย็นๆเนี่ยเวลาเอามาหมักนะแล้วกลับไปแช่เย็นใหม่เนี่ยมันจะนุ่มขึ้น จากนั้นขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับใส่ลงไปเลยครับประมาณสามช้อนโต๊ะหรือว่าหกช้อนชานะครับใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับนี่หมักเนื้อสัตว์ก็ได้นะมันอเนกประสงค์จริงปิดท้ายด้วยเกลือนะครับใส่เกลือลงไปหน่อยประมาณสักครึ่งช้อนชาพอแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเค็มเกิน แล้วเราก็คนเลยครับเห็นไหมฮะ ทิ้งไว้เลยครับสามชั่วโมงอย่างต่ำ นี่ครับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วเป็นหมูหมักพอเข้าเนื้อจะออกมาเนียนนุ่มแบบนี้เลยนะฮะก่อนอื่นต้องมีน้ำซุปเตรียมไว้ก่อนนะครับนี่ผมมีน้ำซุปหนึ่งกระมังไว้เลยนะแต่ก่อนอื่นต้องผัดเส้นก่อนเราต้องรอให้กระทะร้อนหน่อยนึง ใส่น้ำมันนิดนึงครับ แล้วก็ให้กระทะร้อนหน่อย ให้คุณผู้ชมให้กระทะร้อนหน่อยอ๋อนี่เราเส้นที่เราเตรียมไว้นี่เห็นไหมควันเริ่มขึ้นแล้วจัดเลย ลงไปผัดเลยครับเอาเส้นก่อนถ้าไม่เป็นกระทะเหล็กนี่โอ้โห ไม่อร่อยเลย แล้วเราก็ นิดนึงนิดนึงแต่งสีนิดนึง นิดหน่อย อ่า ไม่ต้องนานคุณผู้ชม เอาแค่เส้นได้ความหอมพอแล้วพอเส้นได้ความหอมเราพักเส้นไว้ครับพักเส้นเอาไว้หอมเลยถ้าผัดนานกว่านี้มันจะไหม้เกินนี่ก็ล้างกระทะมาใหม่แล้วเราก็นำน้ำมันลงไปครับ น้ำมันนะ เราก็นำเต้าเจี้ยวที่ปั่นกับกระเทียมนี่นะครับผมนำเต้าเจี้ยวปั่นกระเทียมลงไปผมใช้ครึ่งหนึ่งก่อน อ่าใส่ลงไปผัดเลยนะครับ ให้หอมหอม อ่าจากนั้นนี่ตามด้วยหมูเลยครับหมูเรา เนี่ยหมูที่เราหมักไว้แล้วนะฮะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งแล้วสูตรนี้จะให้อร่อยนะครับใช้น้ำตาลมะพร้าวนะหน่อยหนึ่งนะ ใส่ลงไปก้อนหนึ่งก่อน นะครับ ให้มันละลายนิดนึง แล้วค่อยๆเติมน้ำซุปลงไปนะครับ แล้วผมก็เร่งไฟหน่อยได้แล้วเดี๋ยวในระหว่างนี้รอให้หมูสุกก่อน เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราปล่อยไปสักพักหนึ่งนะครับหมูเริ่มสุกแล้วนะฮะเราก็จะมาปรุงรสนะครับผมก็จะมีน้ำมันงานะครับใส่น้ำมันงาลงไปหน่อย ให้ความหอมนะครับ น้ำมันหอยนี่ใส่ลงไปเลยนะฮะ แล้วก็เนี่ยฮะขาดไม่ได้เลยซอสตี๋อ้วนนะครับใส่ไปเลยครับคุณผู้ชมทำราดหน้านี่ใส่ลงไปเลยช่วยเรื่องสีสันนะฮะหนึ่งทัพพีเลยแหละ นี่ใส่ลงไปเลยครับเห็นไหมฮะ สีน้ำราดหน้าจะสวยเลย เห็นไหมครับ สวยเลย จากนั้นเนี่ยเราชิมรสตรงช่วงนี้ครับคุณผู้ชมเราชิมรสได้เลยว่ารสชาติของน้ำราดหน้าเป็นยังไงนะฮะชิมได้เลย อืม ผมว่าโอเคแล้วนะจากนั้นผมจะใส่ผักลงไปนะคุณผู้ชมใส่ผักเลย ผักคะน้าลงไปเลยครับ ง่ายๆนะครับไปทำกินที่บ้านได้ พอผักเริ่มได้ที่สวยงามแล้วนี่คุณผู้ชมคุณต้องมีแป้งข้าวโพดหรือแป้งมันเนี่ยนะครับติดไว้ด้วย ไม่งั้นมันจะไม่เป็นราดหน้านะฮะใส่ลงไปเลยเวลาใส่นี่ก็ใส่แล้วก็คนไปด้วยนะครับ ใส่แล้วก็คนไปด้วยว่าจะเอาเหนียวแค่ไหนนะฮะ ผมใส่หมดเลย อ่านี่แหละครับ เวลาใส่แล้วต้องคนด้วยนะครับถ้าไม่คนเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะคุณผู้ชม เรียบร้อยนะครับราดหน้าน่ากินมาก
ปรุงอาหารจะให้อร่อย เขาพูดกันบ่อยต้องใจเย็นๆ เตรียมสูตรเตรียมของให้ดี วัตถุดิบเครื่องครัวต้องมี พร้อมกับวิธีการปรุงจากใจ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าซอสตี๋อ้วนเนี่ยที่ผมตั้งใจทำขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอเนกประสงค์จริงๆโอ้โหสีสันนี่เหมือนของร้านเลยนะครับนี่ดูราดหน้าสิครับโอ้โหคุณผู้ชม กินเลยนะ ดีเลยฮะทำขายได้เลยนะครับพูดไป จะเหมือนว่าอวยกันเอง
ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวเป็นน้ำจิ้มได้หมักเนื้อสัตว์ได้ทำกับข้าวได้หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์หรือ add ไลน์